อืม อืมอืมอืมมามา มาเกาให้คันตรงไหน คันตรงไหนฮะคันตรงไหน เกาให้มา ฮะ หายยังดีขึ้นยัง ดีขึ้นยังโอ้ยก็ดีขึ้นนิดนึงใช่ไหม มีคนดูแลมันดีอย่างนี้นี่เองใช่ไหม ไหนไหนขอดูหน้าหน่อย อืมอืม ไหน ก็ดีอยู่ อืม ก็ดีอยู่นิดนึงอะนะ เอา เอาเอา เอา เอา อืมแบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ อืม อืมเอาไปไป อืม เดี๋ยว